คลังเลื่อนแจกเงินดิจิทัล พคหกเจ็ด รองบประมาณมีผลบังคับใช้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ รมช.คลังเผยแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ใช้แหล่งเงินพรบงบประมาณเป็นหลัก คาดเริ่มจ่ายได้เมษายนถึงพฤษภาคม หกเจ็ด หลังต้องรองบประมาณมีผลบังคับใช้ ยันไม่ใช้เงินกู้ออมสินดึงกรุงไทยพัฒนาระบบ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปคือเรื่องของแหล่งเงิน ยังคงยืนยันว่า จะใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก คือใช้เงินในพระราชบัญญัติพรบงบประมาณแผ่นดินประจำปี หกเจ็ด และดำเนินการเป็นลักษณะของงบผูกพัน ซึ่งจะมีการเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอีกครั้ง โดยตั้งระยะเวลาโครงการเงินดิจิทัลไว้ราว สี่ ปี ใช้งบประมาณปีละ หนึ่งแสนล้านบาท ทำให้อาจจะต้องมีการชะลอการขึ้นเงินของร้านค้าบ้าง โดยใช้วิธีการจูงใจในร้านค้ายังคงอยู่ในระบบต่อเนื่องตลอดโครงการ ยิ่งใครอยู่นานก็ยิ่งมีสิทธิประโยชน์ ซึ่งจะมีการพิจารณารายละเอียดการจูงใจให้ร้านค้าอยู่ในระบบต่อไป สำหรับการดำเนินงานในช่วงเริ่มต้นของโครงการที่จะใช้พรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น อาจจะให้โครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ดำเนินการได้ล่าช้าตามที่ร่างพรบงบประมาณมีผลบังคับใช้ล่าช้า จึงเป็นไปได้ว่าโครงการเติมเงินดิจิทัล จะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่แหล่งเงินจากทางเลือกอื่นๆอาทิเงินกู้นั้นคณะอนุกรรมการมีความเห็นว่าจะใช้เป็นช่องทางสุดท้าย ส่วนการใช้มาตรการกึ่งการคลังหรือเงินนอกงบประมาณตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นก็เลือกเป็นทางเลือกสุดท้ายเช่นกัน จากกระแสข่าวที่จะใช้เงินจากธนาคารออมสินและชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด นั้นยืนยันธนาคารออมสินไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแล้ว อย่างไรก็ดีที่ไม่ใช้เงินจากออมสินเนื่องจากติดขัดเรื่องกฎหมายทำให้รัฐบาลไม่มีอำนาจในการดำเนินการด้วยเพราะฉะนั้นจึงเลือกแหล่งเงินจากงบประมาณเป็นหลัก ส่วนผู้ที่จะเข้ามาพัฒนาระบบแอปการจ่ายเงินดิจิทัลนั้น ที่ประชุมมีมติให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ดำเนินการพัฒนาระบบ เพราะเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมและมีแพลตฟอร์มในการรับรองสิ่งสะดวกต่อการพัฒนา ยืนยันว่า ค่าใช้จ่ายในการจัดทำระบบต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และการพัฒนาระบบแอปของรัฐในอดีตที่ผ่านมา ก็ใช้งบประมาณไม่ถึงหลักหมื่นบาท ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้า โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ